เฮ้ย จะว่าไปการเล่นใหม่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ตรงที่ว่าเราพลาดอะไรไปเนี่ยเราสามารถกลับไป <laughs> ก็ไม่เชิงกลับไปเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ อย่างเช่นวันพรุ่งนี้ค่ะ อุ๊ย อ๋อ เปลี่ยนเสื้อตรงนี้นี่เอง ก็อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่สิบสามใช่ไหมคะ แล้วเผอิญว่าวันพรุ่งนี้ มันเป็นวันนี้ นี่เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดู เอ้ย เปิดปฏิทิน เป็นวัน Spring ค่ะ เป็น Spring Harmony Day นะคะ ก็คือผู้ชายเนี่ยจะให้ช็อกโกแลตกับผู้หญิงนะคะ แต่ก็ต้องเป็นเฉพาะผู้ชายที่อยู่ในเมือง เอ่อ เอ่อ เมืองอะไรวะ บูเบล ได้ด้วยนะคะ ก็ จากที่อ่านมา ก็มีอยู่สามคนอ่านเรื่องอะไรอะ พวกอีเวนต์ พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ มา เขาก็มีมิคาเอล มิคาเอลนี่ก็คือต้องช่วงที่เขาอยู่ใน เอ่อ ใน เมืองบูเบลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีใครอีกอะที่อยู่ในเมืองบูเบล ใครวะ น้องเคม แล้วก็ ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็คือมันจะเป็นแต่ละช่วงเวลาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหน แต่ว่าจำได้แค่ว่ามันจะมี เอ่อ เช้ากับเย็นเนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อือฮะ คงจะดีมากเลยถ้ามีใครให้ของขวัญฉันน่ะ เยี่ยม อื้อหือตอนนี้เราก็เริ่มกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทำงานหนักกันหน่อยค่ะ ไปแล้วก็จัดการ จัดการดูแลสัตว์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ คุณไก่ น้องเอก น้องบีแล้วก็น้องซีนะคะ ออกไปข้างนอกซะ นี่เรารู้วิธีการโยนไก่ออกไปข้างนอกนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องอุ้มโยนเสมอ แต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะนี่ไงล่ะ ไก่เดินไปเอง เยี่ยมไปเลยนะคะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อน แล้วก็ต้องทำฟาร์มทำสวนอะไรอย่างงี้บ้าง เราเศรษฐกิจพอเพียงเรา นี่เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ไม่ได้มีสารเคมีแต่อย่างใด เก็บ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  ปะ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  เดี๋ยวเข้าบ้านไป เฮ้ยไม่จำเป็นต้องเอาของปะ เดี๋ยวฟังวิทยุก่อน เออวันนี้จะอากาศอบอุ่นนะ เหรอ สำหรับพรุ่งนี้ก็จะร้อนทั้งวันเหมือนกัน แดดจะส่องทั้งวันนะคะ เอาล่ะ โอเคค่ะ โอเค เราก็จะ ต้องรอของขวัญจาก จากเพื่อนๆละกันนะ เพื่อนๆในเมืองนี้ ก็ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตอนไหน แล้วคงต้องวิ่งไปวิ่งมาหามากัน มาอยู่ไหน มาจ้า เราเอามาออกมาหรือยังนะ มา อ๋ออยู่นี่ มานี่ เจ้าเพื่อนยาก ไอ้ วัวนี่ก็ บดบังทางจริงๆ เออเอานี่ไปดีกว่า ปลา รดน้ำต้นไม้เรียบร้อย มีใครอยู่ไหมอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย เอ่อ สวัสดี อยู่แล้ว เอาของขวัญมาให้นะจ๊ะ เอาชิตาเกะไป วันนี้ฉันจะให้เห็ดนาย เอ๊ะ ทำไมวะ ทำไมต้องทำหน้าสับสน ไม่ชอบเห็ดหรือยังไง มันมีประโยชน์นะรู้ไหม ไปไหนกันน่ะสองคนเนี้ย เอาไว้สองอันเลย Material Stone ได้เบย ครับ ปูหนึ่ง งานยากเลยนะเนี่ยปู รู้ไหมว่ามันหายากแค่ไหนอะ ไป ไม่ คุยกันหน่อยสิ งานเป็นไงบ้างเหรอ ก็งั้นงั้นแหละ อ่ะเอาไป ปลา โอ้นี่ไง กลับเข้าบ้านเรา เย้ โอ้ทาน่าฉันเข้าไปนะได้ไหม ใครอ่ะง่า อ้อพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มชาวนาที่ดีที่สุดในโลกที่น้องสาวเขาได้กล่าวไว้อ่า เอ่อทั้งฉันทั้งเธอเนี่ยเราต่างก็เป็นชาวนาใช่ไหมอ่า และฉันก็อยากที่จะเป็นเพื่อนกับเธอนะ ฉันก็เลยเอาของขวัญวัน Harmony Day มาให้อ่ะ เอาอะไรมาให้อ่ะ เอ้ยพุดดิ้งช็อกโกแลตนั่นเลย เออเอาละตอนนี้ฉันกลับบ้านก่อนละ แล้วเจอกันวันหลังนะท่าหน้า บ๊ายบาย เย้อยู่ดีๆก็ได้ของกินค่ะ โอ้เย่ หนึ่งดาวแน่เก็บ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  อันน่าต่อไปต่อไป เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินเข้าบ้านอีกรอบแล้ว <laughs> ไหนดูสิ เย้ นั่นไง ไอ้วันนี้ฉันเหนื่อยจังกลับเข้าบ้านไปกินน้ำสักหน่อยดีกว่า ทาน่าเธออยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ฉันเข้าไปได้ไหม เฮ้ ใครน่ะ น้องเข็ม เลิศค่ะ Thoughtful นี่คืออะไรวะ บอกว่าเธอมักจะใจดีกับคนอื่นเสมอนะทาน่า แต่ thoughtful นี่แปลไม่ออกแฮะ นะ ฉันก็เลยอยากจะให้ของขวัญกับเธอซะหน่อยอ่ะ ให้อะไรเหรอ อ๋อ พุดดิ้งเหมือนเดิม อืม ตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะ แล้วเจอกันวันหลังนะจ๊ะ เจอกันวันหลังพ่อหนุ่ม <laughs> เดินเข้าบ้านมาได้ของกินอีกแล้วค่ะ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้ เอาล่ะ คราวนี้ก็มิคาเอลยังไม่อยู่ที่ เอ่อ ยังไม่อยู่ที่บูเบลทาวน์ตอนนี้นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ก็ได้เวลาออกไปทำหาของทำ request แล้วล่ะค่ะ ก็ วันนี้มาสั้นๆ สั้นมากเพราะว่ายังเล่น ไม่ถึงวันที่ ลบ save ไปเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอจากลากันแค่นี้ก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ เอาล่ะ เราต้องรีบกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ใกล้ <laughs> สี่โมงครึ่งแล้วเลยเวลานะคะ ถึงแม้จะพูดว่ายังไม่เคยเจอกับมิคาเอล หรือว่ามิคาเอลไม่ได้อยู่ที่ town hall ของเมืองนี้เนี่ย เราก็ยังมีความหวังที่จะเจอเขาอยู่นะคะ สี่โมงแล้ว รีบเข้าบ้านเร็ว รีบเข้าบ้าน อ้า รีบเข้าบ้าน มากลับเข้าไปซะ เออ มิคาเอล อ้าว มิคาเอล ไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกว่ามิคาเอลจะมาช่วง เอ่อ สี่โมง สี่โมงวะวะ ประมาณสี่โมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะ เรายังมีเวลาอีกเยอะค่ะ ฉะนั้น ฉะนั้นเราก็คงต้องรอเวลาเรื่อยๆนะคะ มิคาเอล ไม่ มิคาเอล ไม่ มิคาเอล นี่แกจะมาไหมเนี่ย มิคาเอล นี่อ่อยอยู่นะเนี่ย ให้ท่าเลยนะเนี่ย เนี่ย เดินเข้าออกบ้านทุกวี่เลยเนี่ย นี่ บางทีตอนนี้อาจจะได้เวลาที่มิคาเอลจะเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ งั้นเราก็ ก็ต้องลองดูค่ะ มิคาเอล ไม่ จะมาไหมเนี่ย เข้าบนประตูบ้านจะพังเลยนะเนี่ย เขาเข้าออกออกเนี่ยฮะ ประตูบ้านพังแล้วผิดชอบป่ะ อันที่จริงหน้าก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เกมนี้เล่นโดยไม่ได้อ่านอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันคงไม่มีอะไร ยากเกิน หรือถ้ายากเกินก็อาจจะต้องขอไปอ่านจริงๆ แต่ส่วนมากที่อ่านนี้ก็จะเป็นแบบว่าผู้ชายผู้หญิงในเมืองอะไรเงี้ยที่ต้องจีบของอะไรที่ชอบนะคะ ก็ ก็ประมาณนั้นนะคะ สงสัยชาตินี้คงจะไม่ได้เห็นหน้ามิคาเอลแล้ว หรืออาจจะยังไม่ถึงเวลา ไม่เป็นไรค่ะเรายังเหลือเวลาอีกเยอะ โอเค ขอความหวังสุดท้ายแล้วนะคะ อีกแค่แปดวิเท่านั้น ก็เดี๋ยวลองวิ่งเข้าบ้านดู มีไหม มิคาเอล ไม่ มิคาเอล นายไม่ยอมเอาช็อกโกแลตมาให้ฉันอย่างนั้นหรอ ไม่งั้นวันวาเลนไทน์ฉันจะไม่เอาอะไรไปให้นายเลยนะ ครบสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ในที่สุดมิคาเอลก็ไม่มา มันก็สมควรแล้วแหละ ยังไม่เคยเจอกันเลย จะรู้จักกันได้ยังไงนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ มาสั้นๆแค่นี้เลยค่ะ ก็มาบ่นมาอะไรนิดหน่อย ที่ต้องเล่นใหม่เพราะว่าซนค่ะ ลบ save อีกแล้ว อีกแล้ว คราวนี้ไม่ได้ลบตัวเกมนะคะ แต่ว่าลบ save ไปเฉยๆ กดอะไรไปก็ไม่รู้ save หายเลย แบบ เออ จะร้องไห้นะคะ ก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่แบบที่เห็นอย่างนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปค่ะ บางทีการเล่นใหม่ การเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไปนะคะ วันนี้ก็ ขอรู้จักลากันแค่นี้ก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ